สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ ออนิวปลายฟ้า Channel วันนี้พี่ออนิวกับปลายฟ้าพามาเดินที่ ถนนคนเดินนะ อยู่ท่าเรืออำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีพี่ออนิวไหนดูซิว่าได้อะไรบ้างไหนดูซิ โอ้โห อันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อ่าโรงเจท่าเรือ
เดินปลายฟ้าเดิน กินวุ้นเป็ดไหม อ่ะไปพี่ออนิวให้น้องซื้อวุ้นเป็ดก่อน ขายยังไงคะ
ตัวยี่สิบค่ะสามตัวยี่สิบกล่องละยี่สิบ
ไหนอย่าจิ้มอย่าจิ้ม
เดี๋ยวรอรอแม่ก่อน
อ่ะไหนเอาอันไหนมั่งคะชี้เลยโอเคอันนี้อันนึงค่ะอันไหนอีกอ่ะอีกอันนึง แล้วก็วุ้นเป็ดกล่องหนึ่ง อ่ะ สองชิ้นนะคะ ค่ะ ปลายฟ้า ปลายฟ้า วุ้นเป็ดน่ากินไหม น่ากินไหม
เย้
ค่ะเอาไปเดี๋ยวพี่ออนิวกับปลายฟ้าพาไปเดินดูนะว่ามีอะไรบ้างเอาปลายฟ้าเดิน ออนิวเดินจูงมือน้องหน่อยเร็ว เอาเดินจูงมือน้องจูงมือน้อง นี่มีร้านนวดด้วยนะอันนี้เขางานเขาก็จะมีทุกน้องๆดูพี่ออนิวกับปลายฟ้าเดินไม่รอใครเลยออนิวกินอันนี้ไหม นี่ขนมจีบ เอาไหม อ่ะไม่เอาไป ของกินเยอะแยะเลย เป็นแบบถนนคนเดินนะอันนี้อยู่ที่ท่าเรือ อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะ เลิกเรียนมาแล้วออนพี่ออนิวกับปลายฟ้าหิว มาหาซื้อของกินกัน ของเยอะมากๆเลยนะ นี่ออนิวแซลมอน อ๋อแต่ออนิวซื้อแซลมอนยำมาแล้วเนาะ กินเยอะมากมีน้ำปั่น ออนิวมันไม่มีนมนะนั้นน่ะ
อันนี้ชามะนาวใช่ไหม เอาชา
ใช่ใช่
เอาชามะนาวใส่ไข่มุกครับ
นี่ โอเค วันนี้ปลายฟ้าอารมณ์แบบว่าไม่ค่อยดีนะ อยากได้กระเป๋าเอลซ่า ดีไหมของกินเยอะปะ ของเยอะมากน้องๆ พี่อนิวสั่งน้ำเลยครับ
ชามะนาวใส่ไข่มุก
ไหนดูสิ อืม ไป ห้ามเดินไปเองรู้ไหม ไม่งั้นเราจะโดนอะไรคะ
ปวด
โดนคนอื่นจับตัวไปนะ เวลาเดินเราต้องเดินกับพ่อกับแม่เราต้องเดินจับมือเข้าใจไหม
เพราะฉะนั้น
โอเคไปซื้อไก่ย่างกัน ไปฟ้าอยากกินไก่ย่าง
ไม่ต้องซื้อ
อ้าวไม่ซื้อแล้วเหรอ เดี๋ยวซื้อซื้อไม้หนึ่งเอาไปให้ป้ากิน เดี๋ยวเราก็ซื้อไก่เสร็จแล้วนะเอาไปฝากป้ากัน ไปเดิน น้องๆเดี๋ยวดูเซอร์ไพรส์ปลายฟ้านะ เดี๋ยวลองดูเซอร์ไพรส์ปลายฟ้า นั่นไงว่าแล้วแม่ว่าแล้วต้องวิ่ง ตื่นเต้นเลย เอาอะไรดีคะ อ่ะหยิบใส่ตะกร้าเลยค่ะ
เดี๋ยวมันจะกิ้ง นู่นแม่ค้าวิ่งตามไม่ไหวลูก
<laughs>
แม่ครับ
ครับ
ครูบอกว่าให้เตรียมขวดเม็ดอะไรนะ ถั่วแล้วก็เชือก
เอาไปทำ
เชือกฟางเอามา
เอาไปทำอะไรลูก
โอเค
เละ หนูเป็นรีด
ไปฟ้าช็อปใหญ่เลย
กีฬาสี ครับ
เป็นกีฬาสี
ออนิวเอาไหม
โรงเรียนอะไรลูก
ออนิวเอาไหม โอเค อ่ะพอแล้วไปฟ้าพอแล้ว อ่ะอันนั้นอีกอันนึง
อันนี้มีเทียนจุดด้วยนะ
อ่า
เขียนอะไรอ่ะ
โอเคของปลายฟ้าพอแล้วปลายฟ้าคิดเงินเลยค่ะ
มามาแม่ค้าใส่ถุงให้ลูก
อ่ะไหนดูพี่ออนิวเอาอะไร
ไม่รู้อันนี้ก็ได้
โอเค อืม
นี่ครับเรียกค่ะครับ
ปลายฟ้าตื่นเต้นเลย ของเยอะแยะเลย
ทั้งหมดร้อยสามสิบจ้า
ไปเดี๋ยวแม่จ่ายตังค์ก่อนนะ อ่าวันนี้พี่ออนิวกับปลายฟ้าก็ต้องขอจบคลิปแค่นี้นะ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วย เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวไว้เราค่อยเจอกันใหม่นะน้องๆ บ๊ายบาย ออนิวบ๊ายบายเร็ว ปลายฟ้าบ๊ายบาย ปลายฟ้าบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย